สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อยู่กับฝนกับช่วง Maya Hot News นะคะมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันค่ะข่าวคราวของคุณแอนทองประสมนะคะออกมาอัปเดตเรื่องราวของอาการป่วยคุณแต้วณฐพรนะคะ ที่บอกว่าตอนนี้ป่วยเป็นอหิวาตกโรคแต่ว่าไม่มีผลกระทบต่อกองนะคะ แล้วก็ชื่นชมในสปิริตของเธอมากเลยทีเดียวค่ะ
ตอนตอนแต้วบอกว่าพี่แอนหนูเป็นโรคนี้แอนจะบอก แต้ว
มันเป็นโรคโบราณมาก
ตลกแล้วตลกแล้วไม่มีแล้วโรคนี้อะไรยังแซวเขาเลยอ่ะไม่ได้ยินมานานแล้วก็ไม่ไม่กระทบเลยกับกองน้องน่ารักมากคือเขาก็ คือด้วยความแอนจะปิดกล้องแล้วเขา week นี้จะปิดละเพราะฉะนั้น
ค่ะ
week ที่แล้วมันก็เป็นการเหมือนเขาดาวรวมตัวนักแสดงทุกคนอะไรเงี้ยแล้วพอแต้วเขาไม่สบายเขาก็ไม่สบายใจว่าแบบเขาจะทำไงดีเพราะเขาไม่ไหวจริงๆ
ค่ะ
ก็เลยตกลงกันว่า งั้นกัดฟันไหม
ค่ะ
มาตอนหลังเที่ยงก็ได้นอนโรงพยาบาลให้เต็มที่ก่อนอัดน้ำเกลือมาก่อน แล้วก็ถ่ายอีกครึ่งวันแล้วกลับไปนอนโรงพยาบาลใหม่ก็ก็สามารถรอได้แหละแต่ว่าก็แค่ว่า ทีมแต้วเขาอยากให้ทุกคนได้แบบได้ปิดตามที่ต้องการ
ซึ่งมันไม่กระทบอะไรเลย
ก็คือตามกำหนด
คืออาจจะมีบ้างที่ว่าฉากนี้อาจจะต้องการให้แต้วแบบใส่พลังร้อยก็ร้อยไม่ได้ให้เหลือแปดสิบแล้วใช้ stand-in โคตรสุดยอดอ่ะอืมแล้วก็นับถือในน้ำใจก็ขอบคุณมากเขาเขาเข้าใจ production อะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนก็ก็ขอบคุณเขาที่เขาแบบสละตัวเองให้ขนาด
ขอบคุณน้อง
สงสารมากนางแบบแอนว่านางไม่เคยเจออะไรแบบนี้อ่ะ
เออ
นางโดนแอนใช้พลังของนาง
ดูดพลังเหรอคะ
แอปอาจจะแรงไม่สู้แต้วแต่หัวใจเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยคือสู้ไข้ขึ้นเลยไปถามเขาเลยค่ะเพราะแอนถามเขาว่าไลน์ไปถามว่าแอปเป็นไงมั่งเขาบอกหนูไข้ขึ้นค่ะพี่แอนอะไรอย่างเงี้ยโหดไป
จริงๆว่าถ่าย
โหด
หน่อยค่ะ
ยอมรับเลย
ยอมรับเหรอ
ทำทำงานกับพี่ต้องอดทนมันใหม่สำหรับเขาอ่ะมันเหมือนเราเป็นเด็กน้อยอ่ะเราก็เข้าใจอ่ะเขาแบบ มันมันดีไปหมดอ่ะหันซ้ายหันใครแซวอะไรก็ยิ้มหัวเราะบางทีเขาด่าอยู่ยังไม่รู้เลยนึกว่าแซว เออพี่ก็เลยรู้แล้วเจมไม่ใช่เด็กน้อยสำหรับพี่
พอโดนตกใจไหมพี่แอนว่าแบบมือเราไปโดนแบบ
เอยตกใจแต่ว่า ก็ต้องทำขำอ่ะ
อ่า
ก็ต้องทำเป็น <laughs> เออโดนเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่รู้ทำไงอ่ะเออเขามาขอก่อนเขามองเป็นขำไงเขาถามว่าลงได้ไหมคะบอกลงไปเลยค่ะไม่ได้ไม่ได้ว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อัปเดตกันอย่างสนุกสนานเมามันนะคะแหม่หลายคนอยากติดตามแล้วนะคะสำหรับละครที่ตอนนี้นักแสดงกำลังถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นคุณแอฟทักษอรคุณแต้วณฐพรนะคะน้องนายณภัทรและก็คุณเจมส์จิรายุเองก็ตามนะคะ ติดตามด้วยละกันผลงานผู้กำกับผู้จัดคนเก่งคนนี้ค่ะ มาที่อีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างค่ะ คุณฌอห์ณจินดาโชตินะคะ ตอนนี้เตรียมเป็นว่าที่เจ้าบ่าวนะคะ แล้วก็อัปเดตด้วยว่าตอนนี้เนี่ยได้ฤกษ์วันไหนอย่างไรไปฟังค่ะ
จริง ๆ เหลือแค่ final ครับ
อืม
เราได้เราได้ฤกษ์ที่เหมาะสมมา แต่ว่าสุดท้ายต้องให้คุณเขาเป็นคนเลือก
อา
เพราะว่าช่วงนี้คุณคุณเพชรเนี่ย
ยุ่งเหรอคะ?
คิวแน่นทั้งปีเลยครับ
อ๋อ
ใช่น่าจะเป็นช่วงกลางกลางสู่ปลายอะไรเงี้ยครับ จริงๆเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราคุยกันว่าเราจะพยายาม organize ให้มากที่สุดนะครับ
ทำเองให้มากที่สุดอืม
ใช่ครับใช่คือหนึ่งด้วยคุณเขาก็ถนัดพวกเกี่ยวกับเรื่องของ คือเขาก็จัดเขาก็มีความสามารถในการจัดอีเวนต์เวลาเขาจัดแฟชั่นโชว์อะไรเงี้ย
อืม อืม ๆ
เราก็ทำ production เราก็เลยเหมือนช่วยกันได้
อืม อา คอลแลบ กันได้พอดี
collab กันได้ อาจจะแค่ต้องการผู้ช่วย
เออ
เป็นเรี่ยวเป็นแรงให้เราเนี่ยครับ
อา
ก็หลังแต่งเราก็ว่ากันว่าช่วงเวลาเหมาะสมต้องดูร่างกายเขาด้วย จริง ๆ ฝากมาก่อนแล้วครับ
อืม
จริง ๆ เราเตรียมมาก่อนละอะไรเงี้ยครับมันไม่ง่ายแต่ไม่ใช่ให้มันเป็นปัญหา
อืม
มันไม่ง่ายสำหรับผมละ ผมถ่ายละครทุกคนรู้ถ้าคุณเป็นตัว main คุณเลิกสี่ทุ่มคุณนัดเจ็ดโมง
อืม อืม อืม
โทรศัพท์แทบจะไม่จับ อันนั้นก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ผมต้องปรับตัว
อืม
คุณเขาเองก็บินทีก็สิบวันสิบห้าวัน
อือ ๆ
แต่ผมก็ต้องคุยว่าอันไหนสำคัญผมจะไปช่วยอันไหนที่เขาต้องการเราเราจะไปเราไม่ใช่บอกว่างานงานงานเดี๋ยวไม่ได้
อืม
เพราะเราเลือกเขามาแล้ว เรื่องเขาก็สำคัญแต่ว่าเราต้องฉลาดในการที่จะ
อืม
balance งานกับชีวิตส่วนตัว
อืม
ถ้าเราเทให้งานหมดชีวิตส่วนตัวเราแย่คุณภาพเราก็แย่ หรือเราให้แต่ความรักหมด
อืม
แต่งานมันเราไม่ไม่ค่อยทำหรือไม่รับผิดชอบเงินมันก็ไม่มาผู้ใหญ่ก็ไม่จ้าง
อืม อา
ถูกไหมครับฉะนั้นก็ผมไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหา แต่มันเป็นความยากที่ทุกคนต้องปรับคุณเขาก็ต้องปรับไม่ใช่ผมคนเดียว
อืม
อัปเดตแล้วนะคะก็เรียกว่าทั้งคู่นะเนี่ยต่างทำงานกันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะคะแต่ก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยละกันนะคะเร็วๆนี้แน่นอนสำหรับงานแต่งที่จะเกิดขึ้นค่ะและทั้งหมดนี้คือ Maya Hot News ค่ะคุณผู้ชมติดตามได้เป็นประจำทุกช่วงเลยนะคะตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ